สวัสดีครับ เอทีดาครับ วันนี้VG-TIME ครับก็ยังอยู่กับผมคนเดียวนะครับเพราะว่าเราอัดคลิปติดต่อกันนี่รู้สึกจะเป็นคลิปที่4นะครับรู้สึกจะลิงก์ชาโด โกแล้วก็ ไคโร่ครับไคโร่นะครับกล่องนี้มันให้การ์ดมาเพิ่มมาจริงๆไอ้กล่องที่มันคอมันไอ้นี่ได้เพราะจริงๆเราแกะไปแล้วนะครับเนื้อใส่เนียนๆไว้ข้างในมันก็เป็นลิงโจ๊กเกอร์นะครับ คือแบบใส่ให้มันดูเหมือนแบบยังไม่แก่ครับจริงๆแก่แล้ว นะครับไอ้นี่ก็ นั่นแหละ นะ แค่มันประกอบฉากให้มันสวยๆเฉยๆนะครับประเด็นของเราคือ deck ตอนนี้นะครับเราจะมาพูดถึงไคโร่กันนะครับไคโร่นะครับก่อนหน้านี้นะครับใครเล่นก็น่าจะ ทีนี้ไม่ถึงเราเล่นใครเห็นก็น่าจะรู้ว่าเบดมาสเตอร์นะครับมันใส่ผสมกับ สายจีเบดมาสเตอร์นี่มันใส่ผสมกับ เขาเรียกอะไรนะ ดราโกนิกโอเวอร์ลอดเดอะเกรทนะครับซึ่งจริงส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบไอโอเวอร์ลอดนี่เท่าไหร่นะครับเพราะมันค่อนข้างคนใช้เยอะนะครับแล้วก็นะโอเวอร์ลอดมันแบบ คืออยากเล่นอะไรใหม่ๆบ้างใช่ไหมเห็นแต่โอเวอร์ลอดแบบไม่อยากเล่นโอเวอร์ลอด คือแบบ ก็แล้วแต่คนนะครับ นะประเด็นของตอนนี้ก็คือเราจะมา พูดถึงไคโร่กันนะครับว่าของใหม่ใน deck ในกล่องนี้มันให้อะไรมาบ้าง ก็อย่างแรกเลยนะครับก็ ถึงแม้ตรงนี้มันจะเป็นของเก่าก็ตามแต่คราวนี้มันก็ให้Critical ที่ใช้กับเบดมาสเตอร์มาแล้วนะครับ Critical ที่ใช้กับเบดมาสเตอร์นี่คือยังไงนะครับก็คือเวลาเบดมาสเตอร์ตีนะครับแล้วก็ถ้า van ชื่อเบดมาสเตอร์ตี ตัวนี้เข้า soul แล้วจั่วหนึ่งนะครับแล้วก็บวกพลังตัวนั้นบวกพลัง van 5,000นะครับแล้วก็คราวนี้มันให้เกรด3กับเกรด2สุดแกร่งมานะครับซึ่งคือใบนี้นะครับ Heroic Saga Dragon กับ Dragon Knight Imart ความสามารถคล้ายๆกันนะครับตัวนี้ Heroic Saga Dragon คือความสามารถคือเมื่อตีปุ๊บ GB1 นะ ถ้าอีกฝ่ายไม่ retire rear guard ใบหนึ่งตัวนี้จะได้ cri แล้วก็ได้ความสามารถคือ ถ้าอีกฝ่ายการ์ดแค่การ์ดด้วยการ์ดแค่ใบเดียวสามารถเตะทิ้งได้ถ้าอีกฝ่ายใช้ Perfect Guard แค่ใบเดียวสามารถเตะทิ้งได้ด้วยไร้ผลด้วย ก็คือต้องการ์ดอย่างน้อย2ใบนะครับ ใช้ Perfect Guard ปุ๊บไม่ได้ต้องอีกใบหนึ่งโยนเล่นลงมาด้วยนะครับใบนี้ความสามารถเดียวกันนะครับแต่ว่าเงื่อนไขคือต้องมีการ์ดอีกฝ่ายตก drop zone นะครับ ในต้องถูก retire ต้องมีการ์ดอีกฝ่ายตก drop zone ในแถวแนวตั้งเดียวกันกับใบนี้นะครับก็ค่อนข้างยากหน่อยนะครับแต่ว่าก็ ยังเก่งอยู่ดีนะครับก็ จะว่าไงดีล่ะคือมันทำให้ไคโร่เล่นง่ายขึ้นนะครับสำหรับเด็กสาย G แล้วก็ ไคโร่มันยังไม่ออกสักพักนะครับทำให้พูดถึงเรื่องเงิน เงินทองทองก็คือเราประหยัดการ์ดไปอีกประหยัดตังค์ในการซื้อการ์ดไคโร่ไปอีกสักพักนะครับถ้าจะเล่นสาย G ซึ่งอยู่แน่นนานนะครับแล้วก็ยังมี G Unit ตัวใหม่ครับซึ่ง ตัวนี้ครับมุสตาฟานะครับเป็นตัวทำเกมเลยก็คือหงายตัวเองได้นะครับตั้งแต่ตาแรกทำให้ปลด GB2 ได้ครับถ้าเกิด ใครยังแคร์กับ GB2 อยู่นะเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้ถ้าเราสไตล์ทุกตา แต่ว่าประเด็นก็คือมุสตาฟานี่ค่อนข้างเท่นะครับต่อผมถ้าใครดูแวนการ์ดเลยไปถึงภาคเกียร์ไคสิตอะไรพวกนี้แล้วนะครับ มีตอนหนึ่งที่ไอพี่ของ โทคะอ๋อมาโมรุที่เป็นแคลลีดเดอร์คาเงโร่นะครับไปสู้กับ ไอ้ดาร์คอินิเวล่าครับซึ่งเป็นฝ่ายของคัมปานีนะซึ่งเป็นตัวร้ายนะครับแล้วใช้ตัวนี้สู้นะครับมุสตาฟาครับเสียงตอนที่ไอ้มาโมรุออกเสียงมุสตาฟา skill อะไรเงี้ยแบบค่อนข้างเท่นะครับผมชอบมุสตาฟามานะครับเป็นการส่วนตัวก็ ยังไงก็ตามก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดู deck นี้กันนะครับ ก็ deck ผมก็ประมาณนี้นะครับ คือจะว่าไงดีผมส่วนตัวเนี่ยชอบเล่น deck ที่ คนไม่ค่อยเล่นอ่ะ ซึ่งเบดมาสเตอร์เนี่ย ผมว่าคนไม่ค่อยเล่นกัน เพราะว่าโอเวอร์ลอดบ้านเรามันหาง่ายนะครับ ถึงไอ้พวกเกรดอะไรเงี้ย แล้วก็ The Cross แล้วก็ The End อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะเท่และเก่งกว่าครับเพราะมันการ์ดที่ใครคุงใช้ครับ เทียบกับเบดมาสเตอร์แล้วคนไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยเล่นนะครับ เพราะว่าผมชอบเล่น deck ที่คนค่อยเล่นมากกว่า อะไรอย่างนี้นะครับ คือง่ายๆนะครับ คือ deck เนี้ยมันก็เป็น deck สาย G นะครับ ซึ่งก็คือ ride ให้ได้ <laughs> เบดมาสเตอร์ แล้วก็ stride นะครับ ง่ายๆประมาณนั้นนะครับ คือมัน simple มาก แต่เพิ่นตัวเริ่มเนี่ยผมไม่ได้ใส่ตัวเริ่มของภาค G นะครับ ถามว่าทำไมก็เพราะว่าผมว่าตัวเริ่มของภาค G มันใช้ยากไปหน่อยนะครับ มันต้อง counter blast 1ด้วยปะรู้สึก แล้วก็มันติด TB ด้วยนะครับกว่าจะได้ใช้ เพราะงั้นผมก็เลยใส่ตัวนี้มาความสามารถมันคือนำ unit นี้เข้า soul เมื่อ rear guard คู่แข่งตกกลับ zone จากความสามารถของเรา ก็คือเมื่อเรา retire ฝ่ายได้ปุ๊บเอาตัวนี้เข้า soul แล้วอีกฝ่ายต้องเรียก retire rear guard ตัวเองเพิ่มอีกใบหนึ่ง คือมันเอาไว้ combo ต้นเกมนะครับ combo ต้นเกมยังไง ผมใช้คู่กับใบนี้นะครับ Gathering Call Dragon นะครับ trigger draw trigger ที่โหดที่สุดนะครับของไคโร่ณตอนนี้นะครับ ซึ่งก็คือ Gathering Call Dragon สามารถเอาเข้า soul ปุ๊บ counter blast 1 retire rear guard เกรด0ของอีกฝ่ายใบหนึ่ง retire ตัวเริ่มนะครับ แล้วใช้ตัวเริ่มเรา retire ตัวอื่นของอีกฝ่ายอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่ง คุ้มครับ เชื่อผมคุ้มนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือเราจะสามารถตีแล้วอีกฝ่ายต้องการอย่างน้อย2ใบนะครับ ต้องการ2ใบเป็นอย่างน้อยนะครับ2นะครับ ไม่งั้นมันจะโดน retire ทิ้งนะครับ มันเหมือน Dimension Police อะไรอย่างเงี้ยมันจะเตะทิ้งได้เลยนะครับ แล้วก็เกรด3ใส่8ใบตามปกตินะครับ ไม่ลดลงไป7ใบเหมือนโกพาดินก่อนหน้านี้ครับ เพราะว่า deck เนี้ยมันไม่ได้ค่อยเน้น rear guard เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เน้น stride ให้ได้นะครับ ก็ใส่8ใบ ใส่ตัวทิ้ง stride 4ใบให้มันได้แน่ๆไปเลยนะครับ คือไม่ถึงกับเวอร์9ใบเพราะมันไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มมันไปเบียดบังอันอื่นนะครับ แล้วก็ตัวรับ boost ใส่4นะครับ เพราะเน้น ตี retire ฝ่ายนะครับ อย่าง deck เนี้ย คือมุสตาฟานะครับ มันช่วย หงาย damage ให้อยู่แล้วความสามารถมุสตาฟานะครับก็คือคาร์วัตหนึ่ง หงาย G-Zone อะไรก็ได้ใบหนึ่งนะครับแล้วก็ retire rear guard อีกฝ่ายหนึ่งใบแล้วก็เลือก rear guard ของ rear guard หรือ vanguard ตามจำนวนมุสตาฟาที่หงายหน้าอยู่บน G-Zone ของเรานะครับ แล้วจะได้ความสามารถคือเมื่อตี hit vanguard อีกฝ่ายจะหงาย damage หนึ่งนะครับ ก็หมายความว่าถ้าเราใช้มันเราต้องหงายมุสตาฟานะครับตัวแรกถ้าเราใช้เป็นใบแรกไม่งั้นความสามารถที่2มันจะปิ๋วไปนะครับก็คือ สไตล์ของผมก็คือเปิดด้วยมุสตาฟาครับแล้วก็ตามด้วย ถ้าฝ่ายยังมี rear guard อยู่มากก็ตามด้วยรูทแฟร์ดากอนนะครับซึ่งจะ retire ทั้งแถวนะครับประเด็น คือจริงๆผมเล่นกับลิงโจ๊กเกอร์กับไอ้ไคโร่อะไรพวกนี้ผมรู้สึกว่านะครับลิงโจ๊กเกอร์นะมันโดนล็อกแล้วมันมีโอกาสปลดล็อกได้คืนมาแต่ไคโร่เนี่ยมันค่อนข้างไม่ปราณีเลยครับ retire กลับมาไม่ได้เลยครับ deck ที่มันอย่างตอนนั้นผมเล่นคอฟอร์กับลิงโจ๊กเกอร์ครับผมรู้สึกว่ามันยังเล่นได้แต่ถ้าเล่นกับไคโร่เนี่ยนะ retire ทิ้งแล้วแบบไม่กลับมาอีกเลยแล้วคอฟอร์สแม่งรอไม่ให้ฝ่ายพยายามไม่ให้ฝ่ายล็อกได้แล้วกลับมาเล่นได้อีกอะไรประมาณนี้แต่ก็คือ จะเห็นว่า G-Zone ของผมนะครับมันจะต้องหงายตัวเองทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้น หมายความว่า deck นี้ stride ได้แค่4ครั้งนะครับแต่ผมรู้สึกว่า deck ยุคนี้4ครั้งมันก็น่าจะชนะแล้วปะ เอาจริงๆคือ deck ยุคนี้นะครับ vanguard ตีแรงมากถ้าไม่มี perfect guard แทบจะการ์ดไม่ได้เลยนะครับเพราะงั้นต้องบอกว่า deck ยุคนี้มันค่อนข้างจะ เกมเร็วอะครับไม่เหมือนยุค Limit Break อะไรพวกนี้ที่แบบ วนไปวนมาวนไปวนมาไม่เหมือนยุค Legion ที่วนไปวนมาวนไปวนมาตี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 วนฮิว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 แล้วก็ฮิวฮิวฮิวแล้วก็ตีใหม่แล้วก็เช็คได้ฮิวอีกทีอะไรเงี้ยเพราะว่าวน Legion ใหม่อะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะครับ deck ยุคนี้มัน ตีแรงตีเร็วการไม่อยู่ยกเว้นจะมี perfect guard นะครับเพราะฉะนั้นก็ น่าจะ ไปรอดอยู่นะครับภายใน4 stride แต่ถ้าใครรู้สึกว่าไคโร่มันเป็นเกมยื้อนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าไม่นะครับไม่ใช่เกมยื้อเพราะว่าใส่ตัวนี้ retire rear guard retire guardian อีกฝ่ายได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็นะ เหมาะที่จะ ใส่ถ้าคิดว่าใครเป็นเกมถ้าใครไม่คิดว่าจะเป็นเกมยื้อนะครับก็เหมาะที่จะใส่ แบบนี้ แต่ถ้าใคร คิดว่ามันจะเป็นเกมยื้อก็ไม่ควรใส่ G-Zone แบบนี้นะครับเพราะมันไม่หลากหลายแล้วใช้ได้ไม่กี่ตาครับจะได้4ตาซึ่งผมว่าเยอะนะ ควรจะจบได้แล้ว Vanguard ยุคนี้มันไม่น่าเกิน4ตา stride นะ แต่ไอตัวตี hit นะครับมันมีอีก2ตัวคือตัวที่มันตี hit Vanguard นะครับแล้วก็ถึงจะ retire ได้ซึ่งตัวนั้นผมรู้สึกว่ามัน ใช้ยากไปหน่อยอะไร ถึงจะกดดันแต่ว่าผมว่ามันไม่ต้องกดดันขนาดนั้นก็ได้อะไรอย่างนี้ หรือเปล่าถ้าเล่นเชิงกดดันให้มันฝ่ายการ์ดอะไรอย่างนี้นะครับ ผมยิง rear guard ทิ้งไปเลยอะไรอย่างนี้ง่ายกว่าไม่ต้องไปหลอกกดดันมากนะครับแล้วก็ อย่างใบนี้นะครับก็พยายามกะตีให้ฝ่ายการ์ดหมื่นนะครับก็จะการ์ดหมื่นไม่ได้นะครับต้อง 15,000 เท่านั้นอะไรเงี้ย 5,000 2ใบอะไรเงี้ยมันไม่งั้นตัวนี้มันจะ retire ทิ้งนะครับถ้าฝ่ายการ์ดใบเดียวตัวนี้มันจะ retire ทิ้งนะครับถ้าเงื่อนไขติดครบนะครับแล้วก็ตัวนี้ช่วยหงาย damage จริงๆ deck เนี่ยมันหงาย damage ค่อนข้างเยอะครับผม เลยไม่ค่อยกลัวว่าจะใช้ skill เบลดมาสเตอร์ปุ๊บแล้วก็ damage หมดอะไรเงี้ยไม่กลัวนะครับ ตัวนี้ช่วยหงาย damage ตัวนี้หงาย damage ก่อนหน้านี้ผมใส่3นะครับแต่ตอนนี้ผมลดมาใส่2เพราะว่ามีมุสตาฟาช่วยหงาย damage แล้วนะครับมุสตาฟาพอ stride เป็นครั้งที่2นะครับมันจะมีโอกาสหงาย damage ได้เยอะมากครับเพราะ rear guard 3แถวหน้า3แถว3แถวของเราทั้ง rear guard ทั้ง vanguard ถ้าตีฮิตปุ๊บมันจะหงาย damage แน่ๆครับเพราะฉะนั้นแล้วยังมี perfect guard อีกนะครับผมว่ายังไง damage ก็พอนะครับแล้วก็ใส่ที่ใส่เพิ่มมานะครับก็จะเป็น critical ใบใหม่นะครับที่ใช้คู่กับเบดมาสเตอร์เพิ่ม soul นะครับจริงๆเพิ่ม soul เนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นครับมันทำให้เราได้จั่วการ์ดแล้วเพิ่มพลัง 5,000 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับบวกพลัง 5,000 เมื่อ rear guard ฝ่ายตกกับ soul นะครับ มันก็จะเป็น 11,000 ใช่ปะตัวนี้ 6,000 เป็น 11,000 บวกกับตัวนี้ 12,000 มันก็จะเป็น 23,000 มันก็คาบเส้นพอดีนะครับคือจะว่าไงดีใช้กับตัวรับ boost มันคงไม่คาบเส้นนะแต่ว่าเรา ไม่หวัง ตรงนั้นมากกว่าเพราะเราถือว่า vanguard เรา retire ได้เยอะอยู่แล้วนะครับจริงๆกำลังลังเลนะครับว่าจะลดตัวรับ boost ลงตัวนี้เพิ่มมากขึ้นอีกใบหนึ่งหรือเปล่าเพราะว่า พอตัวรับ boost มันต้องมี boost ใช่ไหมแต่ deck เนี้ยการ์ดที่ boost มันไม่ค่อยมีครับ เพราะใบเนี้ย boost มันก็ไม่คุ้มเท่าไหร่บวก 5,000 เนี้ยมันควรจะ boost ที่ตัวนี้มากกว่านะครับเพราะงั้น ผมอาจจะเปลี่ยนใบนี้นะครับเป็นใบนี้ เปลี่ยนจากไอตัวรับ boost Twilight Arrow Dragon โอ้โห ชื่อมันอลังการขนาดนี้เลยปกติผมไม่ค่อยอ่านชื่อนะ เปลี่ยนเป็น Dragon Knight จาบาร์นะครับน่าจะ work กว่าหรือเปล่าแล้วก็ heal trigger นะครับสังเกตว่าผมไม่ได้ใช้ใบที่มันให้มานะครับใน BT ใหม่เพราะผมรู้สึกว่า heal trigger เป็นผู้หญิงมันน่ารักกว่าไม่มีอะไรมากนะครับก็ แค่นั้นเองนะครับเหตุผล ก็สำหรับ deck คาเงโร่ที่ผมใช้นะก็ประมาณนี้นะครับ ก็นะ ติดโบประมาณนี้ก็เถอะแต่ว่าจริงๆก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับคาเงโร่จะเห็นว่าคลิปที่ทำออกมาไม่มีคาเงโร่เท่าไหร่ VG-TIME ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เราได้ลงทีหรือเปล่านะครับเพราะวันนี้เป็นวันที่17นะครับเพิ่งเป็นวันที่17มิถุนายนก็ยังไงก็ คลิปนี้17มิถุนายนไม่รู้มันจะปล่อยเมื่อไหร่นะครับก็ ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ deck คาเงโร่สาย G เบลมาสเตอร์ของผมเองครับ ก็สำหรับตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับเจอกันตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพจ CC Project แล้วก็ Channel CC Project ด้วยนะครับขอบคุณครับ เจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ